จางอ๊กจอง ตำนานรักคู่บัลลังก์ EP ที่ 16 ตอนนี้ใต้เท้าโจซาซอกก็ทำการสืบสวนสอบสวนหาผู้อยู่เบื้องหลังการลอบวางยาพิษในพระกยาหาร นางในคนที่ทำขนมก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาสารภาพ ส่วนจูซังกุงก็ไม่ได้ทำแต่นึกขึ้นได้ว่ามีนางในคนหนึ่งมีพิรุธพอใต้เท้าโจซาซอกถามก็ตอบว่าไม่ทราบว่าเป็นใคร ตัดภาพมาที่พระเอกและเสด็จอาดงยุง เรามาเริ่มบทสนทนาของทั้งคู่กันเลย ไม่ว่าจะคิดยังไงข้าก็ไม่เข้าใจจริงๆ ทุกคนก็รู้ว่าอาหารที่ข้าจะกินจะต้องมีคนชิม ยังจะมีใครบ้ามาใส่ยาพิษอีก เช่นนั้นก็ไม่ได้หมายปรองชีวิตของฝ่าบาท ถ้าไม่ต้องการชีวิตข้าแล้วพวกมันต้องการชีวิตของฮีบินอย่างนั้นหรอ คนในวังหลวงต่างก็รู้ว่าพระสนมเอกทำหน้าที่ตรวจชิมเครื่องเสวยของฝ่าบาทก่อนทุกครั้ง เรื่องนั้นมันก็จริงอยู่ ถ้าเกิดเป้าหมายไม่ใช่ฝ่าบาท เรื่องแบบนี้ก็มักจะเกิดจากน้ำมือคนของวังหลังนี่เอง แต่ดูจากนิสัยของพระมเหสีไม่น่าจะทำเรื่องเช่นนี้ได้ แถมเกิดเรื่องตอนที่พระมเหสีนำขนมมาอีกด้วย นางก็จะตกเป็นผู้ต้องสงสัยซะเอง ไม่มีเหตุผลที่จะเสี่ยงแบบนี้เลย พระเอกจึงสันนิษฐานว่าถ้าไม่ใช่ฝีมือของพระมเหสี แต่ถ้าเป็นฝีมือของคนที่อยู่เบื้องหลังของนางล่ะ สงสัยมินยูจุงกับฝ่ายตะวันตกอย่างนั้นเหรอ เขาจะทำแบบนั้นเพื่ออะไรล่ะฝ่าบาท เราจะต้องคำนึงถึงทุกความเป็นไปได้ ตัดภาพมาที่พระมเหสีมิน ตอนนี้ก็คิดวิเคราะห์เรื่องราวที่เกิดขึ้น นึกถึงคำพูดของบิดาที่ว่าพระสนมจะต้องเป็นคนวางแผนวางยาพิษในครั้งนี้ แต่ก็ได้แค่คิด ภาพตัดไปที่นางเอกและพระเอกเลยละกัน นางเอกกำลังรินชาให้พระเอก แต่กล้ามเนื้อแขนคงอ่อนแรง จึงยกกาน้ำชาแบบสั่นๆ พระเอกจึงได้ช่วยรินน้ำชาให้เอง ตอนนี้เจ้าคงยังไม่หายดีใช่ไหมไม่ได้เพคะ หม่อมฉันแค่รู้สึกเหนื่อยนิดหน่อย ร่างกายเจ้าคงจะอ่อนเพลียอยู่เพราะถูกยาพิษ ไม่หรอกเพคะโสมที่ฝ่าบาทประทานให้ดื่มแล้วรู้สึกดีขึ้นมากเลยเพคะ พระเอกจึงเปลี่ยนสีหน้าและถามว่าเจ้ากังวลอะไรอยู่หรอ หม่อมฉันดูเหมือนกังวลหรอเพคะ แล้วพระเอกก็มองหน้านางเอกแปลกๆ ส่วนนางเอกก็มีพิรุธให้เห็นเป็นระยะระยะ ตัดภาพมาที่ตำหนักพระพันปี ตอนนี้หมอหลวงถวายการรักษาอยู่ แต่อาการก็ยิ่งทรุดหนัก คืนเป็นแบบนี้ข้าก็ตายก่อนจะได้เห็นหน้าหลานแน่ หมอหลวงจึงบอกว่าไม่ตายหรอก จะได้เห็นแน่ๆ เพราะร่างกายของพระสนมอบอุ่น สุขภาพยังแข็งแรงอีกด้วย แถมพระสนมก็รู้ว่าพระมเหสีตั้งครรภ์ไม่ได้ นางยิ่งต้องหาวิธีตั้งครรภ์อะไรนะ ฮีบินรู้เรื่องมเหสีเป็นหมัน นี่เจ้าบอกนางเหรอ หมอหลวงปากพาซวย ซวยไปถึงนางเอกที่พระพันปีเสด็จไปถึงชเวซอนดัง นางเอกนั่งปักผ้าอยู่ นางในออมแจ้งว่าพระพันปีเสด็จมาเพคะ มาถึงก็จับชุดปักผ้าของนางเอกทุ่มลงกับพื้นเปิดฉากเลยละกัน เจ้าจะต้องวางแผนใส่ร้ายพระมเหสีแน่นอน หมายความว่ายังไงเพคะ เจ้าหมดสติหลังจากชิมอาหารของพระมเหสี เจ้าแสดงละครเพื่อใส่ร้ายว่าพระมเหสีวางยาพิษเจ้าแน่ มโนไปถึงไหนแล้วเพคะ หม่อมฉันเจ้าชีวิตไปเสี่ยงเพื่อทำแบบนี้ทำไมกัน ก็คงมีแต่เจ้าเท่านั้นแหละที่รู้ พระพันปี ก่อนหน้านี้พระองค์ก็ยังทำดีกับหม่อมฉัน และที่ต้องโดนพิษก็เพราะชิมเครื่องเสวยของฝ่าบาทที่เป็นโอรสของพระองค์ รับสั่งเช่นนี้มันโหดร้ายเกินไปหน่อยนะเพคะ หม่อมฉันรู้สึกเสียใจนะเพคะ เพราะเจ้ารู้ว่ามเหสีไม่สามารถตั้งครรภ์ได้ เจ้าก็เลยคิดจะกำจัดพระมเหสีแล้วครอบครองตำแหน่งนี้แทน อะไรนะเพคะ พระมเหสีไม่สามารถตั้งครรภ์ได้หรือเพคะ นางเอกตีหน้าซื่อทำเหมือนไม่รู้มาก่อนตอแหล รู้ทั้งรู้ยังจะมาแกล้งทำเป็นไม่รู้อีก ข้าจะบอกเรื่องนี้กับฝ่าบาท นางเอกจึงได้ทักท้วงว่า พระพันปี คิดว่าบอกแล้วจะส่งผลดีต่อพระมเหสีหรือเพคะ พระมเหสีอาจจะกังวลเรื่องนี้อยู่ และไม่อยากให้ใครรู้ก็ได้นะเพคะ ฮะนี่เจ้าหมายความว่าพระมเหสีกังวลเรื่องนี้จึงทำร้ายเจ้าอย่างนั้นน่ะหรอ ไม่รู้สิไปถามพระมเหสีดูเองสิเพคะได้แม้ไม่มีหลักฐานแต่ข้ารู้สันดานของเจ้าดีเจ้าจะแย่งตำแหน่งมเหสีเรามาคอยดูกันว่าฝ่าบาทจะอยู่ข้างใครตัดภาพมาที่ท้องพระโรงขุนนางทั้งสองฝ่ายต่างถกเถียงกันเกี่ยวกับเรื่องพระมเหสีที่อาจจะอยู่เบื้องหลังการวางยาพิษมินยูจุงนิ่งเฉยไม่ตอบโต้อะไรพระเอกก็ดูเชิงของแต่ละฝ่ายแต่ก็ยังไม่ด่วนตัดสินใจจึงสั่งให้แยกย้ายแม้ว่าขุนนางฝ่ายใต้จะทูลขอร้องให้รีบพิจารณาตัดภาพมาที่สองลุงหลานฝ่าบาทไม่ได้จัดการอย่างเฉียบไวอย่างที่เราคิดเอาไว้พระมเหสีจะล้มง่ายๆได้ยังไงกันพอผ่านเรื่องนี้มาข้าเพิ่งรู้ว่าตัวเองพลาดไปสองอย่างหนึ่งคือฝ่ายใต้ยังไม่ได้สนับสนุนข้าเพียงพอสองคือข้ายังไม่มีพระโอรสฝ่าบาทจะไม่เคลื่อนไหวอย่างวู่วามพระองค์ตรัสได้ถูกต้องเพราะคิดว่าฝ่าบาทโปรดปรานพระสนมมากจึงทำให้มองข้ามเรื่องนี้ไปใช่และเพื่อความโปรดปรานของฝ่าบาทข้าจะไม่ยอมพลาดแม้แต่นิดเดียว ตัดภาพมาที่พระเอกที่ตอนนี้ก็นั่งเครียดอยู่ลำพังพลางคิดวิเคราะห์ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นภาพตอนที่นางเอกบอกว่าไม่ว่านางจะทำอะไรลงไปล้วนแต่เพราะรักฝ่าบาทนะเพคะแล้วภาพตัดไปที่พระเอกถามว่ามียาพิษอยู่ในขนมเหรอไม่ใช่พระมเหสีปฏิเสธภาพพระบิดาสั่งเสียว่านอกจากตัวของเจ้าเองเจ้าอย่าได้เชื่อใจใครโดยเด็ดขาด พระเอกจึงได้พึมพำกับตัวเองว่า นี่ลูกจะเชื่อใจใครไม่ได้เลยเหรอเนี่ย ภาพตัดมาที่พระพันปีที่ตอนนี้กำลังเสวยพระโอสถแต่อาการก็ทรุดหนัก ข้าคงคำนวณผิดไปถ้าข้าไม่จัดการให้มันเสร็จสิ้นไปข้าคงตายตาไม่หลับแน่ฮงซังกุงเตรียมตัวให้พร้อมอย่าเสด็จไปเลยนะเพคะหมอหลวงสั่งห้ามว่าอย่าเสด็จไปไหนนะเพคะ เพื่อช่วยปกป้องพระมเหสีข้าคงต้องรีบตัดสินใจภาพตัดมาที่ลานสอบสวนที่ตอนนี้ทรมานผู้เกี่ยวข้องจนนางในที่ทำขนมร้องบอกว่าข้ายอมรับสารภาพแล้วนี่เจ้าคิดจะสารภาพอะไรกันฮะจูซังกุงตวาดนางถ้าเราไม่พูดออกไปเราก็จะโดนทรมานจนกว่าจะรับมันเจ็บปวดเหลือเกินตายไปซะยังจะดีกว่า นี่เจ้าคงจะคิดได้แล้วใช่ไหมค่ะมีคนสั่งให้เราทำค่ะอย่างนั้นเหรอคนคนนั้นเป็นใครตัดภาพมาที่ชเวซอนดังนางในออมก็มาทูลพระสนมจางว่านางในห้องเครื่องจะสารภาพทุกคนจึงไปรวมตัวกันที่นั่น พระมเหสีมินและพระสนมเอกจางฮีบินก็มาป้าหน้ากันที่ประตูลานสอบสวนนางเอกทำความเคารพพระมเหสีแล้วทั้งสองนางก็สาวเท้าก้าวเดินเข้ามาที่ลานสอบสวนสีหน้าบอกบุญไม่รับเว้ยพระเอกก็จะไปดูด้วยเช่นกันจึงมาปะหน้าเมียทั้งสองพอดีพระมเหสีและพระสนมทำความเคารพฝ่าบาทฝ่าบาทมองเมียทั้งสองแล้วจึงเดินมาที่ลานสอบสวนโจซาซอกจึงสอบสวนต่อใครเป็นผู้บงการจงบอกมาเดี๋ยวนี้นางในคนนั้นหันไปมองหน้าพระสนมจางแล้วค่อยๆมองไปที่พระมเหสีมินฝ่าบาทมองพระมเหสีมีสีหน้าตื่นตกใจก่อนจะมโนไปเองพระพันปีก็ส่งเสียงมาก่อนตัวว่าข้าเป็นคนสั่งให้นางทำเองข้าทนไม่ได้ที่ราชวงศ์จะมีเชื้อสายชนชั้นต่ำแม่เองที่ทำเรื่องทั้งหมดแม่เคยจับนางกรอกยาห้ามครรภ์และวางแผนทำให้นางตกม้าจนแท้งฝีมือแม่เองฝ่าบาทและฝ่าบาทจะทำยังไงกับแม่คนนี้พระเอกร้องไห้เสียใจแถมไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นฝีมือพระมารดานางในห้องเครื่องยอมรับสารภาพว่าพระพันปีเป็นผู้บงการ แต่ซีรีส์ก็ได้ย้อนภาพให้เราได้เห็นว่าพระพันปีเสด็จไปเตรียมกับนางในคนนี้ไว้ว่าให้บอกว่าเป็นพระนางที่บงการอยู่เบื้องหลัง แต่เหตุการณ์กลับยิ่งเลวร้ายเพราะพระอาการประชวรของพระพันปีสุดหนักนำตัวกลับตำหนักด่วน หมอหลวงเร่งถวายการรักษายังไงก็ไม่สามารถยื้อชีวิตพระพันปีเอาไว้ได้ก่อนที่พระพันปีจะสิ้นพระชนพระนางได้สั่งเสียลูกชายว่าเรื่องนี้เป็นฝีมือของนางเอกมเหสีไม่ได้ทำจึงขอให้พระเอกปกป้องพระมเหสีและเป็นพระราชาที่ดีแล้วพระพันปีก็สิ้นพระชนยังความเสียใจมาสู่ทุกคนในวังหลวง นางเอกยืนเสียใจที่ด้านนอกเมื่อแม่ผัวตัวร้ายสิ้นใจไปขันทีขึ้นไปบนหลังคาโยนฉลองพระองค์พระพันปีแล้วขอให้ฟื้นคืนกลับมาก็มีทุกเรื่องนั่นแหละมันเป็นธรรมเนียมของโชซอนณพระสุสานที่ตั้งพระศพพระเอกก็นั่งคิดและเครียดกลุ้มหนักในคำพูดของพระมารดาที่กล่าวหาว่านางเอกเป็นคนทำแม้จะไม่มีหลักฐานแต่ก็มั่นใจ พระเอกลังเลในตัวนางเอกที่มีพิรุธและพระพันปีตอนที่อยู่ลานสอบสวนยอมรับผิดเองทั้งหมดพอใกล้สิ้นใจด้านบอกว่านางเอกเป็นคนทำเรื่องนี้ขึ้นมาเองนางเอกเดินเข้ามาเพื่อจะไว้อาลัยพอนางเอกก้าวขาเข้ามาและเรียกฝ่าบาทแต่ไม่มีคำตอบใดแล้วนางเอกจึงออกไปก่อนแต่พระมเหสีเข้ามาแทนและนั่งลงเคียงข้างฝ่าบาทโดยที่ฝ่าบาทไม่หันมามองพระสนมจางเลยมีเพียงพระมเหสีมินที่มองนางเอกจนประตูปิดไปนางเอกยืนนิ่งอยู่เช่นนั้นหรือฝ่าบาทจะสงสัยกูวะตัดภาพมาที่จีซูที่ตอนนี้นางคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาซีรีส์ก็ย้อนให้เราได้เห็นว่าจีซูหาเงินไปไถ่ตัวนางเอกจากท่านลุงเพราะคิดว่าจางฮุนเป็นคนบังคับให้นางเอกต้องเข้าวังแต่จางฮุนบอกว่านางเอกเต็มใจเข้าไปเองใครจะบังคับนางได้ถ้านางไม่ต้องการจีซูคิดถึงวันวานยังใสๆของนางเอกสุดท้ายสิ่งที่ต้องการก็คือหัวของจางฮุนซึ่งแต่ก่อนเคยคิดว่าจะทำทุกอย่างเพื่อจางอ๊กจองกาลเวลาเปลี่ยนอุดมการณ์ก็ต้องเปลี่ยน ที่แท้จางฮุนนั้นทำร้ายจีซูปางตายข้าจะพาอ๊กจองกลับคืนมาให้ได้กลับคืนมาให้ได้ <laughs> เจ้าคงจะต้องรวยที่สุดในโชซอนและมีอำนาจมากกว่าพระราชาอันนะอย่าได้มั่นใจไปนักเลยชีวิตของคนเรามันไม่แน่นอนหรอกใช่แล้วชีวิตจีซูเป็นเช่นนั้นจางฮุนหวดเข้าไปจนน็อกเอาท์และตอนนี้จีซูก็แค้นจางฮุนขึ้นมาทันทีก็เมื่อตอนที่เห็นลายสักของกวางซานที่กำลังรุมทำร้ายเขาจากนั้นก็พาไปโยนทิ้งน้ำแต่จีซูก็ยังรอดมาได้ ที่เล่ามาคือเรื่องในอดีตกลับมาที่ปัจจุบันซอฮาก็ได้มารายงานจีซูว่ามินยูจุงส่งข่าวมาแล้วนั่นคือการที่เขาจะได้เข้าเฝ้าพระราชาแห่งโชซอนจีซูยิ้มตัดภาพมาที่นางเอกที่ตอนนี้ก็เดินเลาะไปเรื่อยตามประสาคนถูกเมินภาพแผนไปที่องค์ชายดงยุงและพระเอก องค์ชายดงยุงเปิดเรื่องสนทนาก่อนได้ยินมาว่าช่วงนี้ไม่เสด็จตำหนักพระสนมเลยพระเอกตอบว่าในหัวข้ามีแต่เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อหลายวันก่อนผุดขึ้นมาอยู่ตลอดเวลาเสด็จพ่อสิ้นพระชนไปแล้วเสด็จแม่ยังต้องมาจากไปด้วยความทรมานเช่นนั้นไม่น่าเลยจริงๆความจริงในตอนนั้นมันเป็นยังไงข้าจะต้องสืบหาความจริงให้ได้แต่นี่คงเป็นครั้งแรกที่ข้ารู้สึกหวาดกลัวการหาความจริงฝ่าบาทรู้สึกหวาดกลัวอะไรหรือพะยะค่ะข้าไม่ใช่ก้อนหินก้อนดินนะข้าก็แค่มนุษย์คนหนึ่ง แล้วฝ่าบาทจะทรงหวาดกลัวอะไรอยู่ล่ะบางทีข้าก็อาจกลัวที่จะต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ตัวข้าไม่อาจจะรับได้พระองค์ทรงหมายถึงว่าความจริงอาจจะเกี่ยวข้องกับพระสนมฮีบินอย่างนั้นนะหรอบางทีข้าอาจกลัวสิ่งที่ต้องตัดสินใจที่ต้องทำลงไปหลังจากรู้ความจริงมากกว่า รู้ไหมการตัดสินใจในฐานะพระราชา ทางเลือกที่ผู้ชายคนหนึ่งจะต้องตัดสินใจเพื่อปกป้องทุกอย่างในตัวผู้หญิงที่ตัวเองรักฝ่าบาท แต่ว่าองค์ชายดงยุงกล่าวได้เท่านั้นเพราะพระเอกยังพูดไม่จบ และความหวาดกลัวเช่นนั้นมันได้กลบเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดเลย องค์ชายดงยุงได้แค่กระพริบตาปริบๆตัดภาพมาที่นางเอกที่ก็เดินมาเรื่อยๆจังหวะเดียวกันกับที่พระเอกกำลังรีบเร่งออกจากวังไปพบจีซูเขาเหลือบมามองนางเอกเพียงพริบตาเดียวนางเอกยิ้มคิดว่าจะได้พูดคุยกับสามีบ้างกินแห้วเพราะพระเอกหมางเมินอย่างเย็นชาหน้ามุยไปเลย ตัดภาพมาที่หอนางโลมพระเอกมาพบจีซูตามที่มินยูจุงแนะนำโจฮอนมูอึ้งไปนิดที่เห็นว่าจีซูคือคนที่พบที่ตลาดเมื่อวันก่อนตัดภาพเข้ามาด้านในห้องเมื่อพระเอกกับจีซูพบกันอย่างเป็นทางการอุ๊ยไม่น่าเชื่อเลยว่าจะได้เจอคนที่เคยเจอกันมาก่อนเนี่ยพระเอกทักทายก่อนขอประทานอภัยพะยะค่ะฝ่าบาทเริ่มสนทนาสาระที่มาเจอกันในวันนี้ การปล่อยให้มีเหรียญปลอมระบาดในตลาดมันจะทำให้ระบบการค้าขายพังคลืนลงและท่านกำลังจะเริ่มต้นทำการค้าใหญ่ ข้าจำได้ว่าท่านเคยพูดเอาไว้ขออภัยที่เสียมารยาทกระหม่อมไม่ทราบว่านั่นคือฝ่าบาท เห็นว่าการค้าใหญ่ที่ท่านบอกว่าจะทำในโชซอนตอนนี้ไปถึงไหนแล้วสำหรับเรื่องนั้นการได้เข้าเฝ้าฝ่าบาทผู้เป็นเสมือนศูนย์กลางแห่งโชซอนถือว่าแผนการขั้นต้นของกระหม่อมสำเร็จลงไปแล้วด้วยดีพะยะค่ะ <laughs> แผนขั้นแรกคือการได้พบพระราชางั้นหรอแล้วแผนที่สองคืออะไร ก็คือการทำข้อตกลงกับฝ่าบาทพะยะค่ะทำข้อตกลงกับข้าอย่างนั้นน่ะหรอมีพ่อค้ามากมายที่จับมือกับขุนนางแล้วก็ข้าเองก็ไม่สนใจที่จะทำการค้ากับพ่อค้าพวกนั้นด้วย ท่านจะเลิกร่วมมือกับฝ่ายตะวันตกแล้วจะมาจับมือกับข้าได้หรือเปล่าล่ะแน่นอนพะยะค่ะกระหม่อมเน้นทำอะไรไปตามโอกาสและสิ่งที่มีประโยชน์มากกว่าเช่นนั้นแล้วการทำข้อตกลงของเราคงไม่ยากแต่มินยูจุงคงจะผิดหวังแน่แต่ถ้ามีสิ่งใดที่กระหม่อมต้องการจากมินยูจุงกระหม่อมก็จะจับมือกับเขาโดยไม่ลังเล นั่นก็แปลว่าท่านต้องการบางสิ่งบางอย่างจากข้างั้นหรอมันคืออะไรกันแน่กระหม่อมต้องการเพียงตำหนักในวังหนึ่งหลังเอาไว้ไปมาหาสู่ฝ่าบาทสะดวกขึ้นไม่ได้แปลว่าจะไปอยู่ที่นั่นหรอกนะท่านต้องการตำหนักไหนล่ะแต่จะเป็นตำหนักไหนกระหม่อมจะทูลให้ทราบทีหลังแค่ตำหนักหลังเดียวเทียบกับเงินทุนมหาศาลที่ข้าจะได้นำมาใช้ในการปกครองจัดไป เช่นนั้นเพื่อเป็นการฉลองในการร่วมมือกันให้กระหม่อมได้ไปเที่ยวในวังได้ไหมพะยะค่ะให้เชิญเข้าไปในวังเหรอก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนี่ข้าจะให้คนส่งเทียบเชิญมาให้จีซูยิ้มเบาๆส่วนพระเอกนั้นเขาไม่ใช่คนโง่อยู่แล้วดูจากแววตาก็รู้ว่าระมัดระวังตลอดและทำทีไหลตามน้ำไปก็เท่านั้นตัดภาพมาที่พระมเหสีที่นอนฝันถึงพระพันปีมาบอกว่าสนมจางในชาติก่อนเคยเกิดเป็นสัตว์ที่ฝ่าบาทเคยยิงจนตายแล้วกลับชาติมาเกิดเพื่อจะทำลายฝ่าบาทนางจะไม่มีวันให้กำเนิดบุตรและพระมเหสีก็สะดุ้งตื่นคงคิดมากเรื่องโอรสเพราะตัวเองเป็นหมันจิตปรุงแต่งเป็นความฝันเช่นนี้เพราะความจริงพระสนมจางมีโอรสได้ เช้าวันรุ่งขึ้นฮงซังกุงจึงได้มาถวายพระพรพระมเหสีเพื่อรายงานตัวว่าจะอยู่รับใช้พระมเหสีหัวอกเดียวกันจูซังกุงที่เคยรับใช้พระมเหสีก็โดนเนรเทศไปส่วนพระพันปีก็มาตายจากไปฮงซังกุงจึงย้ายมาทำงานที่นี่เราคงต้องพึ่งพากันและกันแล้วขอบพระทัยพระมเหสีตอนพระพันปีมีพระชนชีพก็ทรงรักพระมเหสีมากเหลือเกินหม่อมฉันจะรับใช้พระองค์อย่างเต็มที่ จากนั้นพระมเหสีก็มีสีหน้าเป็นกังวลเพราะความฝันเมื่อคืนมันกวนใจฮงซังกุงขอให้เล่าให้ฟังเพราะพอจะทำนายฝันได้บ้างมเหสีจึงเล่าให้ฮงซังกุงฟังเมื่อฮงซังกุงได้ฟังแล้วจึงทูลให้พระมเหสีทูลฝ่าบาทว่าความฝันนี้อาจจะเป็นคำสั่งเสียสุดท้ายของพระพันปีที่จะมาบอกว่าพระสนมฮีบินจะทำร้ายฝ่าบาทในวันข้างหน้าก็เป็นได้ได้โปรดทูลต่อฝ่าบาทเถอะเพคะพระมเหสีก็จึ้งไปนิดนึง แล้วพระมเหสีก็เสด็จมาเข้าเฝ้าฝ่าบาทยามดึกเพื่อจะมาทูลเรื่องความฝันพระเอกบอกว่ามีเรื่องอะไรก็พูดมาเถอะหม่อมฉันหวังว่าฝ่าบาทฟังแล้วจะไม่กริ้วหม่อมฉันทำไมถึงอ้ำอึ้งแบบนี้ล่ะเรื่องเกี่ยวกับฮีบินงั้นหรอลังเลแต่ก็ตอบว่าเพคะสิจ๊ะเมื่อคืนหม่อมฉันฝันร้ายเพคะในความฝันหม่อมฉันเห็นพระพันปีรับสั่งว่าฮีบินเป็นสัตว์ที่ถูกฝ่าบาทฆ่าตายในชาติก่อนและกลับมาเกิดเพื่อจะแก้แค้นนางและฝ่ายใต้จะเป็นผู้ก่อให้เกิดการนองเลือดในราชสำนัก เจ้าว่ายังไงนะ ยังไม่หมดนะเพคะพระพันปียังรับสั่งว่าฮีบินไม่อาจจะมีโอรสได้ไม่ว่าฝ่าบาทจะพยายามเพียงใดก็ไม่อาจจะเป็นไปได้เพคะดังนั้นควรจะขับไล่นางไปซะมเหสีตอนที่เสด็จแม่ยังอยู่ข้าก็เคยฟังเรื่องพวกนี้ไปแล้วในฐานะมารดาแห่งแผ่นดินเจ้ากลับใช้ความฝันมาเป็นข้ออ้างเจ้าพูดแบบนี้มาได้ยังไงกันฝ่าบาทหม่อมฉันแค่กลางวันความคิดเราเป็นยังไงกลางคืนก็จะเป็นความฝันแบบนั้นออกมาเจ้าคงจะเกลียดฮีบินมากสินะถึงได้ฝันเช่นนั้นมาได้ใช่หรือเปล่าฝ่าบาทไม่ใช่เช่นนั้นนะเพคะเถียงแถมยังบอกว่าฮีบินไม่อาจจะมีลูกได้อีกอย่างนั้นเนี่ยนะข้ายังเสียใจกับการที่ข้าต้องสูญเสียลูกไปแบบนั้นเจ้ายังบังอาจมาพูดแบบนี้อีกเหรอนี่เจ้าอิจฉานางใช่ไหมฝ่าบาทอย่าเข้าพระทัยผิดพระพันปีทรงเชื่อว่าการที่ฝ่าบาทโปรดนางจางทำให้ราชวงศ์แปดเปื้อนพระพันปีอาจจะละความกังวลในภพภูมิหน้าจึงมาปรากฏตัวในความฝันของหม่อมฉันหม่อมฉันจึงคิดว่าควรนำมาทูลต่อฝ่าบาทหม่อมฉันไม่ได้อิจฉาริษยาเลยนะเพคะได้โปรดพิจารณาด้วยเพคะ เล่าความฝันไร้สาระให้ข้าฟังเป็นความภักดีอย่างนั้นน่ะหรออีกอย่างหนึ่งนางจางนั่นคือใครกันแน่เชื้อพระวงศ์ตำแหน่งพระสนมเอกฮีบินใครคือนางจางหรอ ข้าได้เห็นแล้วว่าความคิดของเจ้านั้นไม่ได้ต่างจากเสด็จแม่ของข้าเลยแม้แต่นิดเดียวพระมเหสีจึ้งไปเลยขอประทานอภัยเพคะเจ้าออกไปได้แล้วทำตาแป๋วข้าบอกให้ออกไปได้แล้วพระเอกขึ้นเสียง ตัดภาพมาที่กวางซานที่ตอนนี้ก็ได้ให้เงินอุดปากนางในที่วางยาพิษและเตรียมเรือให้นางหนีไปที่อื่นอย่าได้กลับมาพี่ชายนางเอกจึงได้ถามกวางซานว่านางรับปากว่าจะไม่กลับมาอีกใช่ไหมครับเพื่อให้นางรีบเดินทางข้าน้อยจึงเตรียมเรือให้นางครับพระสนมพี่ชายคนนี้จะปกป้องพระสนมเองตัดภาพมาที่พระเอกที่เล่นหมากล้อมอยู่กับมินยูจุงนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ท่านมาเข้าเฝ้าข้าโดยไม่มีเรื่องการเมืองกระหม่อมไม่ได้มาในฐานะขุนนางแต่มาในฐานะพ่อที่เป็นห่วงลูกสาวฮะหรือว่าพระมเหสีไม่สบายตรงไหนหรอไม่ใช่หรอกพะยะค่ะคือเมื่อคืนนี้ภรรยาของกระหม่อมเกิดฝันดีขึ้นมานางฝันดีอะไรหรอเดิมไม่มีมังกรอยู่บนหลังคาพระตำหนักพระมเหสีแต่มีมังกรตัวใหญ่ที่บินลงมาจากฟากฟ้าแล้วตรงเข้าสู่อ้อมกอดของพระมเหสีด้วยนะพะยะค่ะ <laughs> มเหสีและภรรยาของท่านเนี่ยช่างมีความฝันมากมายเหลือเกินนะ มเหสีก็ฝันว่าเสด็จแม่ของข้ามาบอกว่าฮีบินคือสัตว์ที่ข้าเคยฆ่าตายนางกลับชาติมาเกิดเพื่อแก้แค้นข้าและยังไงนางก็ไม่อาจจะตั้งครรภ์ได้ส่วนภรรยาของท่านมินยูจุงหัวเราะกลบเกลื่อนฝ่าบาทอาจจะทรงเข้าพระทัยผิดไปก็ได้นะคือความฝันอะไม่ใช่ความอิจฉา <laughs> ใช่ไม่ใช่ความอิจฉานางก็แค่ฝันไปเท่านั้นเอง <laughs> ใช่ภาพตัดไปที่ตำหนักพระมเหสี ท่านพ่อเรื่องเป็นยังไงบ้างคะ พระมเหสี ทูลเรื่องความฝันนั้นต่อฝ่าบาทไปอย่างนั้นหรือมินยูจุงเสียงสูงหน่อยๆใช่ข้าฝันร้ายมาก จึงรู้สึกไม่ค่อยดีฮงซังกุงที่เคยรับใช้พระพันปี จึงแนะนำให้ข้าทูลต่อฝ่าบาท เฮ้ยแย่จริงๆ แย่มากเลย มีเรื่องอะไรหรือคะ คือฝ่าบาทเปรียบเสมือนนกเหยี่ยวที่เก็บซ่อนกรงเล็บเอาไว้ พระมเหสีต้องทำอะไรรอบคอบหน่อยสิ เรื่องนี้มันร้ายแรงขนาดนั้นเชียวหรือคะ มันคือความอิจฉา ตอนนี้อาจจะไม่มีผลอะไรหรอก แต่ถ้ามีเรื่องอะไรที่แทรกซ้อนเข้ามา เรื่องนี้มันก็อาจจะกลายเป็นชนักปักหลังพระมเหสี ยิ่งตอนนี้พระมเหสีไม่ได้รับความโปรดปรานจากฝ่าบาท อาวุธอย่างเดียวที่ทรงมีคือ ภาพลักษณ์ที่แสนดีมีเมตตาของพระมเหสีคำพูดที่แสดงให้เห็นถึงความริษยา อาจทำให้ภาพลักษณ์ของพระมเหสีพังทลายลงได้นะข้าไม่ได้คิดไปไกลขนาดนั้นข้าสะเพร่าจริงๆ ข้าก็ได้แต่หวังว่าฝ่าบาทจะทรงลืมเรื่องนี้ไปข้าจะต้องรีบเร่งดำเนินการซะแล้วสิเนี่ย รีบเร่งทำอะไรกันเหรอคะ ก็หาวิธีกำจัดนางจางออกไปไง ท่านพ่อ คือว่าข้าได้ยินมาว่าช่วงนี้ฝ่าบาทกับนางจางก็เริ่มห่างเหินกัน ถึงเวลาที่จะโจมตีจุดอ่อนของนางจางกันอย่างจริงจังซะแล้ว ท่านพ่อ มเหสีตกใจเล็กน้อย ตัดภาพมาที่พวกนางในที่เคยแกล้งนางเอก มาดักหน้านางในออม เพื่อมาเม้ามอยเรื่องนางเอก นี่เจ้าเคยได้ยินไหมอะไร ก็ข่าวลือไง ข่าวลืออะไร ที่ว่าท่านพ่อของพระสนมฮีบิน ก็คือใต้เท้าโจซาซอก และท่านแม่ของพระสนมฮีบินไปคบชู้กับใต้เท้าโจน่ะ จะบ้าหรือไง ใครเป็นคนพูดเรื่องนี้ สิ้นเสียงนางในออม ฮงซังกุงก็ได้ใช้ฝ่ามือพิฆาตฟาดปากแมวแมวของนางในตัวเล็ก โอ๊ย ท่านซังกุง นางทาสชั้นต่ำนี่ทำไมปากไม่มีหูรูดแบบนี้ กล้าดียังไง ถึงได้เอาเรื่องของเจ้านายไปนินทา นางในออม งงในงง เข้าข้างนางเอกตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย เจ้าเป็นนางกำนัลของพระสนมเอก เจ้าต้องนำข่าวลือพวกนี้ไปกราบทูลพระสนมเอกอย่างละเอียดเลย นั่นถือเป็นหน้าที่ของข้ารับใช้ที่ดี เข้าใจหรือเปล่า หากพระสนมเสด็จไปทั่ววังหลวงโดยไม่รู้ว่ามีข่าวลือเช่นนี้แพร่หลายอยู่ พระสนมคงดูเป็นคนโง่แน่ๆ <laughs> แล้วก็เดินจากไป นางในออมถึงกับงง มันชักยังไงยังไงอยู่ ตัดภาพมาที่ท้องพระโรงโจซาซอกอีกแล้วเหรอ ดีไปที่วันนี้เขาไม่ได้เข้าร่วมประชุมด้วย แต่ข้าจำได้ว่าเรื่องนี้มันจบไปแล้วนี่นะ แม้กระหม่อมไม่อยากจะพูดว่าพระสนมฮีบินเป็นลูกสาวของโจซาซอกจริง ไม่อยากจะพูดแต่เนี่ยเต็มปากเต็มคำเลยนะคิมมันกี แต่ว่าพระสนมก็ทรงมีภูมิหลังที่ต่ำต้อยมาก ในฐานะของทาสใต้เท้าโจซาซอก หากคำนึงถึงเกียรติยศของราชวงศ์ พระนางสมควรถูกขับไล่ออกจากวังหลวง คิมมันกีเล่นใหญ่ โปรดพิจารณาด้วยพะยะค่ะฝ่าบาทลิวล้อตามสมทบ พระเอกถอนหายใจ เรื่องชาติกำเนิดของพระสนมฮีบินเนี่ย ขุนนางผู้สูงศักดิ์อย่างพวกท่านคงจะไม่อยากพูดถึงหรอก ข้าจึงแปลกใจมากที่พวกขุนนางทั้งหลายยังกล้าพูดเรื่องเหล่านี้ออกจากปากงั้นหรอ ข้าเองก็ไม่เชื่อเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่เมื่อพูดกันออกมาแล้วเนี่ย คราวที่แล้วพวกท่านก็บอกว่าการแต่งตั้งโจซาซอกนั้นก็เกี่ยวข้องกับเสียงกระซิบจากข้างหมอน คราวนี้ก็ยังหาว่าฮีบินเป็นลูกโจซาซอกที่คบชู้กับแม่ของนาง ดังนั้นสมควรขับไล่ฮีบินออกจากวังหลวงงั้นหรอ นี่ในสมองของพวกท่านคิดเรื่องที่ดีมีประโยชน์ต่อบ้านเมืองและราษฎรไม่เป็นกันแล้วหรือยังไงเนี่ย วันๆคิดแต่จะขับไล่ฝ่ายตรงข้ามและจะขับไล่พระสนมฮีบินออกจากวังให้ได้เนี่ยนะ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกพะยะค่ะ พวกกระหม่อมแค่เห็นว่าควรจะกำจัดพระสนมที่มีกำพืชต่ำๆเพื่อฟื้นฟูพระเกียรติของราชวงศ์จึงได้มากราบทูลต่อฝ่าบาทนะพะยะค่ะ ต่อให้จางฮีบินเกิดในตระกูลชั้นต่ำหรือว่าจะต่ำสักแค่ไหน แต่การเป็นคนของพระราชาก็ทำให้นางสูงส่งขึ้นได้ เกียรติของราชวงศ์จะถูกย่ำยียังไงกันล่ะ นางไม่ใช่สามัญชนธรรมดาแต่กำเนิดจากนางทาสที่แสนต่ำต้อยราชวงศ์มีคนเช่นนี้อยู่จึงเป็นเรื่องที่น่าอับอายได้โปรดขับไล่พระสนมจางฮีบินเพื่อเป็นพระราชาที่ทรงพระปรีชาด้วยเถิดพระเอกตบโต๊ะโมโหขุนนางพวกท่านบังอาจมาสอดเสือกเรื่องในครอบครัวของพระราชาทำแบบนี้กันได้ยังไงฮะอับอายเหรอแปลว่าข้าที่แต่งตั้งนางเป็นพระสนมก็ต้องรู้สึกอับอายด้วยสินะคนที่มันหมิ่นเกียรติของราชวงศ์ก็คือพวกท่านทุกคนนี่แหละไม่ใช่เช่นนั้นนะพะยะค่ะราชวงศ์ควรจะเป็นแบบอย่างให้กับขุนนางและราษฎรแต่การมีชนชั้นต่ำอยู่ในราชวงศ์นั้นจะทำให้ราชวงศ์เสื่อมเสียเกียรตินะพะยะค่ะดังนั้นควรจะขับไล่พระสนมจางฮีบินเพื่อรักษาเกียรติของราชวงศ์เอาไว้ฝ่าบาทโปรดพิจารณาด้วยพะยะค่ะพระเอกหัวเราะและถามว่าพวกท่านจะพาคนมาประท้วงอีกหรือเปล่าล่ะเนี่ยไม่ว่าจะมาจากชนชั้นใดหากข้าเห็นว่านางมีค่านางก็คือคนที่สูงส่งถ้าพวกท่านยอมรับเรื่องนี้ไม่ได้ก็ไปจากราชสำนักของข้าซะทุกคนเลยเลิกประชุมและไสหัวออกไปให้หมดปัดตำราร่วงไปที่หน้ามินยูจุงแล้วก็เสด็จหนีไปเลยขุนนางฝ่ายใต้ก็ไม่พอใจฝ่ายตะวันตกเช่นกันสะบัดตูดหนีเลยเหมือนกันส่วนมินยูจุงกับสมุนก็รวมหัวกันตามเคยตอนนี้พวกเราจะถอยไม่ได้เด็ดขาดถ้าไม่ขับไล่นางไปตอนนี้ก็จะเป็นเภทภัยต่อพระมเหสีท่านพูดถูกแล้วครั้งนี้เราต้องขับไล่นางไปให้ได้ฝ่ายใต้จะไม่มีวันได้โงหัวขึ้นมาอีกคิมมันกีกล่าวภาพตัดมาที่ตำหนักพระอัยกาพระองค์ต้องรีบหายดีนะเพคะพระอัยกาข้าได้ยินมาว่าราชสำนักถกเถียงเรื่องเจ้าอีกแล้วหม่อมฉันชินชากับเรื่องพวกนี้แล้วเพคะพระพันปีคงจะรู้สึกเหงาก็เลยมาชวนข้าไปอยู่ด้วยถ้าไม่มีพระพันปีให้เถียงด้วยปากข้าก็เลยอ่อนแรงแบบนี้คนที่เกลียดก็มีผูกพันหากข้าได้เห็นโอรสของฝ่าบาทถือกำเนิดมาก่อนก็คงไม่มีอะไรคาใจแล้วคงอีกไม่นานหรอกเพคะข้าคงอยู่มานานมากพอแล้วล่ะเจ้าจะต้องมีโอรสให้ได้ถ้าข้าตายไปจะวอนขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยคุ้มครองเจ้า ขอพระทัยเพคะพระอัยกาพระอัยกาก็กำมือนางเอกแล้วพูดเตือนสติว่าแต่ว่าอกจองจงระวังเรื่องหลังคลอดให้ดีเมื่อไหร่ที่ฝ่าบาทหมดรักในตัวเจ้าเขาก็จะเป็นแค่พระราชาเพคะพระอัยกาแต่ว่าพระองค์จะต้องอายุยืนแน่เพคะนี่เจ้ากำลังล้อคนแก่เหรอการจะไปสู่โลกอื่นน่ะข้าหวังแค่ตัวเองจะได้หลับและจากไปอย่างสงบได้เท่านั้นแหละแล้วพระอัยกาก็หลับตาลงพระอัยกาพระองค์มีพระคุณกับหม่อมฉันเหลือเกินตัดภาพมาที่ชเวซอนดังพระมเหสีเสด็จมาหาสนมจางเสียงมินยูจุงดังขึ้นมาให้เราได้ยินว่าพระมเหสีก็ควรจะช่วยกดดันนางในฐานะของพระมเหสีแค่นั้นแหละเริ่มเปิดฉากสนทนาเลยละกันวันนี้ข้ามาหาเจ้าเพราะมีเรื่องขอร้องพระมเหสีต้องการสิ่งใดก็รับสั่งได้ไม่เห็นต้องขอร้อง ข้าขอให้เจ้าไปจากวังหลวงซะไปจากวังหลวงเหรอข้าไม่อยากให้ฝ่าบาทต้องทนอยู่อย่างอึดอัดฝ่าบาทที่แสนจะสูงส่งนั้นต้องทนทุกข์ทรมานเพราะภูมิหลังของเจ้ากับข่าวลือของเจ้ามากมายขนาดไหนแต่ว่าสนมก็เป็นเหมือนขุนนางของฝ่าบาทหากพระราชาไม่ทรงสั่งปลดขุนนางจะทอดทิ้งพระราชาไปได้ยังไงกันเพคะนี่ไม่ใช่การทอดทิ้งฝ่าบาทแต่เป็นการช่วยฝ่าบาทมากกว่าถือว่าเป็นการทำเพื่อบ้านเมืองข้าอยากจะให้เจ้ายอมจากไปด้วยตัวเองแม้ว่าเจ้าจะเป็นคนของฝ่าบาทแต่ข้าก็เป็นผู้ปกครองของเจ้าเมื่อฝ่าบาททรงโปรดปรานเจ้าถึงเพียงนี้ข้าเองก็รู้สึกไม่ดีที่ต้องมากดดันเจ้าเรื่องที่เจ้าเกิดมาในฐานะลูกสาวทาสคนหนึ่งในเมื่อฝ่าบาทโปรดปรานในตัวเจ้าข้าก็วางความไม่ชอบใจไว้ได้แต่การที่เกิดจากการเป็นชู้กับขุนนางในราชสำนักที่มีภรรยาเรื่องนี้ข้าคงรับไม่ได้ ทนฟังไม่ได้แล้วเว้ย พอแค่นี้เถอะเพคะโปรดถอนรับสั่งที่กล่าวลบหลู่ต่อท่านแม่ของหม่อมฉันด้วยเพคะ พระสนมขึ้นเสียงกับพระมเหสีได้ยังไงกันเพคะฮงซังกุงเสือกหุบปากของเจ้าเดี๋ยวนี้นะซังกุงอย่างเจ้าบังอาจมาขัดการสนทนาของสนมเอกอย่างนั้นเหรอเจ้าอยากจะถูกตบหน้าอีกใช่ไหมพระมเหสีถึงกับจึ้งกลืนน้ำลายแจ้งฮงซังกุงว่านี่เป็นความผิดของเจ้าจริงๆขอประทานอภัยเพคะพระมเหสีหม่อมฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่เสด็จกลับเถอะเพคะ วันนี้ข้าจะกลับไปก่อน แต่ว่าขอให้เจ้าคิดดูให้ดี อย่าให้ฝ่าบาททุกข์ทรมานเพราะความเห็นแก่ตัวของเจ้าอีกต่อไปเลย พูดจบก็ลุกเดินออกไป นางเอกถึงกับเวียงวีนฟาดงวงฟาดงาจนแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกและหมดสติไปในอ้อมแขนของนางนายออม จากนั้นอีตาหมอหลวงคนเดิมก็มาตรวจดูอาการของพระสนมอีกตามเคย ทั้งสามคนใจจดใจจ่อแล้วก็โป๊ะเชะตัดภาพไปที่หยางกุล นางกำนันจากชเวซอนดังมาส่งข่าวพะยะค่ะ แต่หน้าพระเอกดูไม่อยากจะไปเท่าไหร่ ตัดภาพมาที่นางเอก ตอนนี้รอคอยพระเอกด้วยความดีใจยิ้มหน้าบานเป็นจานดาวเทียมเชียว จังหวะนั้นพระเอกก็เดินเข้ามาพอดี นางเอกเดินเข้าไปหาพระเอกด้วยรอยยิ้ม อ้าวพระเอกดันเฉไปมองพระจันทร์ซะงั้น นานแค่ไหนแล้วนะ ที่ไม่ได้มายืนมองพระจันทร์ด้วยกันแบบนี้เลยนะจำได้ไหมเพคะ เรื่องที่ฝ่าบาทเคยรับสั่งกับหม่อมฉันว่าฝ่าบาทจะไม่มีวันปล่อยมือจากหม่อมฉันไป พระเอกจึงหันมามองนางเอก นางเอกพูดด้วยรอยยิ้มว่าหม่อมฉันมีของจะมอบให้ฝ่าบาท ถ้าหากฝ่าบาททรงรับไปแล้ว ได้โปรดอย่าปล่อยมือหม่อมฉันอีกตลอดกาล พระเอกเลยถามกลับว่าสิ่งนั้นคืออะไรหรอ เหมือนว่าหม่อมฉันจะตั้งครรภ์แล้วเพคะ นางเอกปลื้มปริ่มแต่พระเอกกลับไม่ตื่นเต้นอะไรเลย เดินหันหลังไป2-3 ก้าวนางเอกถึงกับจึ้งที่พระเอกไม่มี reaction ตามที่คาดหมาย พระเอกหันกลับมาแล้วอ้าแขนรอนางเอก โอ๊ยแอดใจหายหมดเลย นางเอกยิ้มทั้งน้ำตาวิ่งเข้าไปกอดพระเอกด้วยความดีใจ สุดท้ายข้าก็ยังคงต้องเลือกเจ้าอยู่ดี คิดว่าฝ่าบาทจะไม่ดีพระทัยหม่อมฉันใจไม่ดีเลยเพคะ ไม่หรอกข้าดีใจมาก ดีใจมากจริงๆข้าเฝ้ารอลูกคนนี้มานานมากแล้ว เขาคือทายาทที่ข้ารอมานานแล้ว หม่อมฉันจะให้กำเนิดโอรสแก่ฝ่าบาทข้าคงมีเรื่องเตรียมการมากมาย เริ่มจากการประกาศการตั้งครรภ์ของเจ้า กับพวกคนที่อยากจะขับไล่เจ้าออกจากวังหลวงนี้ นางเอกดีใจมาก แล้วพระเอกก็คิดในใจเสียงดังอีกแล้วว่า เจ้าต้องให้กำเนิดลูกชาย ข้าจะทำให้เขาเป็นพระราชาที่แข็งแกร่งที่สุดในโชซอนเลยทีเดียว ตัดภาพมาในเช้าวันใหม่ที่พระเอกกำลังเสด็จไปประชุมที่ท้องพระโรง ตัวละครที่เรารอเกลียดก็ปรากฏตัวให้เห็นแล้วนะ นางในชเวที่มองพระราชาด้วยแววตาหน้าหมั่นไส้ ส่วนพระเอกเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามองแบบรู้ทัน หรือผู้กำกับให้แสดงออกมาให้ดูเท่ๆหรือแฝงปมไว้เล่นๆ แต่แอดไม่ชอบนางในชเวเลย ผู้หญิงปากบางโบราณเขากล่าวไว้ว่าอะไรจำไม่ได้ ภาพตัดมาที่ตำหนักชเวซอนดังพระสนมฮีบิน นายหญิงยุนมาเข้าเฝ้าเพคะ สองแม่ลูกดีใจที่ได้เจอกัน ท่านแม่คะ เป็นยังไงบ้าง ได้ข่าวว่าพี่ชายก่อเรื่องไว้ไม่น้อยเลย แม่บอกแล้วว่าอย่าก่อเรื่องให้พระสนม เขาได้เป็นมือปราบก็พอได้พระสนม พอแม่บ่นอะไรไป เขาก็เถียงว่าเขาจัดการเองได้ ข้าได้ยินมาจากท่านลุงแล้วล่ะค่ะ แล้วที่เขาพานางโลมหลบหนีนั่นล่ะ ตอนที่กลับมาจากต้าชิง เขาก็ตบแต่งมาแล้วคนหนึ่ง แต่ไม่นานก็เบื่อแล้วก็ขับไล่ไป คราวนี้ก็ไปก่อเรื่องเข้าให้อีก ท่านแม่ต้องบอกให้เขาทำตัวดีๆนะคะ อย่าได้สร้างความเสื่อมเสียมาถึงฝ่าบาทได้ เรื่องนั้นแม่รู้ดี แม่จะคอยเตือนเขาเองนะ นางเอกพยักหน้า ท่านแม่คะ ข้ามีเรื่องจะบอกท่านแม่ด้วยล่ะ อะไรเหรอเพคะ นางเอกกระซิบให้ท่านแม่รู้ ยินดีด้วยเพคะพระสนม ทั้งสองกอดกันด้วยความดีใจ ท่านแม่ ครั้งนี้มันจะต้องสำเร็จ รออีกสักพักนะคะ ต่อไปข้าจะไม่ยอมให้ใครมาดูถูกท่านแม่อีก ตัดภาพมาที่นางเอกที่ตอนนี้มาเข้าเฝ้าพระมเหสีที่ตำหนัก หม่อมฉันจะทำตามที่พระมเหสีรับสั่ง มเหสีจึ้ง นี่เจ้าพูดจริงเหรอ แต่ว่าหม่อมฉันต้องการบอกความจริง และถามคำถามบางอย่างต่อหน้าเหล่าขุนนาง หากเหล่าขุนนางได้รู้ความจริงแล้ว ยังอยากจะไล่หม่อมฉัน หม่อมฉันก็จะไป เจ้าพูดจริงๆเหรอ หม่อมฉันไม่อาจโกหกกับเรื่องเช่นนี้ได้ พระองค์ได้โปรดเป็นธุระเรื่องนี้ให้ที หม่อมฉันจะบอกการตัดสินใจออกไป พระองค์ทำเพื่อหม่อมฉันได้ไหมเพคะ ตัดภาพมาที่ท้องพระโรงนี่ก็แสดงว่าพระมเหสีมีองค์การให้เหล่าขุนนางเข้ามาฟังนางเอกกล่าวอำลาและถามเหตุผลที่ต้องอยู่หรือไปจากเหล่าขุนนางที่ต้องการขับไล่นางออกจากวังแม่ต้องเล่นใหญ่ซะหน่อยแล้วลดม่านออกไปเถอะเหล่าขุนนางไม่อาจจะมองพระพักตร์พระสนมในวังหลังได้หรอกพะยะค่ะมินยูจุงตอบอย่างไวความจริงใจควรถามตอบโดยมองเห็นสายตาแต่ถามว่าจริงหรือเปล่าล่ะเอาม่านออกได้เสียงสูงนิดนึง พระองค์โปรดรับสั่งความจริงที่ว่าเถอะท่านช่างรีบร้อนซะจริงๆนะอย่างนั้นก็จัดไปข้ามีความจริงอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกับขุนนางทุกท่านซึ่งข้าต้องการจะประกาศต่อหน้าพวกท่านทุกคนเพื่อให้จบปัญหานี้ซะเรื่องแรกใต้เท้าโจซาซอกไม่ได้เป็นบิดาของข้าท่านพ่อของข้าคืออดีตเจ้าหน้าที่ล่ามจางคองในส่วนท่านแม่ของข้านางเป็นทาสในจวนของใต้เท้าโจซึ่งแปลว่าข่าวลือที่นำมาต่อต้านข้านั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด มินยูจุงจึงได้กล่าวว่าคนเราก็มักจะปกปิดความจริงกันด้วยการโกหกกลบเกลื่อนไม่มีไฟจะมีควันได้อย่างไรกันล่ะ no สน no care นางเอกต่อเลยเรื่องที่สองเรื่องที่พระมเหสีทูลต่อฝ่าบาทข้าจะขอพูดความจริงนี้ด้วยเรื่องที่จางอ๊กจองคือสัตว์ที่ฝ่าบาทเคยฆ่าตายและไม่อาจให้กำเนิดทายาทคิมมันกีสวนทันควันมันเป็นสิ่งที่พระมเหสีทรงฝันพระนางไม่ได้รับสั่งความเท็จเปล่าเลยนางเอกสวนกลับทันควันมันชัดเจนแล้วว่าพระมเหสีรับสั่งเท็จนั่นเพราะว่าตอนนี้ตัวข้าได้ตั้งครรภ์แล้วทุกคนตะลึงนางเอกยืนขึ้นแล้วประกาศซ้ำซากว่าตอนนี้ข้าได้ตั้งครรภ์แล้วข้ายังต้องไปจากวังหลวงอีกหรือเปล่าทุกคนตอบข้ามาสิพระสนมฮีบินที่ตั้งครรภ์กับฝ่าบาทยังจะต้องไปอีกไหมจบ EP ที่16